ใครที่กำลังมองหาดีเกม Free Fire นะครับ หรือว่าร้านเติมเพชรราคาถูกนะครับ ตอนนี้ผมก็มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ในการเติมเนาะแล้วก็มีรับปั๊ม rank นะครับ นี้ก็ปั๊มไปประมาณ เจ็ดสิบสอง ไอ ดี แล้วนะครับ ก็ใครสนใจปั๊ม rank หรือว่าเติมเพชรหรือว่าจะเป็นแบบว่าซื้อขาย ไอ ดี อะไรเงี้ยก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยได้ที่เพจผมนะครับ เดี๋ยวลิงก์แฟนเพจผมจะแปะไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม
Last night I had a dream about you and I, about you and I.
เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับอยู่กับผมอดข้าวเพื่อเกมนะฮะในวันนี้นะครับผมจะทำการมาสุ่มอันนี้นะครับผมเป็นเคียวใหม่นะครับผมนี่ที่คว้าเคียวเกียวนะครับผมก็จะเป็นเคียวก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ข้างในก็จะมีรถด้วยนะครับค่า stack ไม่มีนะครับแต่ว่าเป็นรถสปอร์ตนะสวยเหมือนกันนะครับแล้วตอนนี้นะครับผมก็มีเติมเพชรหรือว่า top up นั่นเองนะครับอ่าผมเห็นอยู่ไหนเอ่ย top up นี่นะครับผมมาแค่สี่วันเท่านั้นนะครับสามารถถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับเพียงเติมเพชรครบสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับตอนนี้เพจผมก็รับเติมอยู่นะครับอ่าโปรเติมเพชรนะครับตอนนี้จัดอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับก็สามารถทักเข้ามาที่เพจผมเลยนะครับเดี๋ยวลิงก์แฟนเพจอยู่ใต้คลิปนะครับใครสนใจอยากเติมรับคาตานะเนาะโอเคนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาสุ่มเจ้าอ่าที่เคียวเกียวอะไรละกันนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปสุ่มนะครับผมก็มีกิจกรรมมาบอกนะครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปดอ่าพฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเวลา สิบเจ็ด นะครับหรือว่า ห้าโมงนะครับผมมีการแข่งขันนะครับผมรอบ grand final นะครับยอดผู้ชมรับของฟรีนะครับก็จะมีแบบว่า หนึ่งแสน คน ห้าหมื่น คน แสนห้า อะไรนี้ครับก็รับของตามอ่าที่ผมขึ้นมาให้เลยนะครับก็อย่าลืมเข้ามาดูกันนะครับเป็นรอบ grand final นะครับอ่ะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเราทำการไปสุ่มเจ้าอ่าเคียวเลยนะครับผมนี่ที่คว้าเคียวเกียวโอ้โหแบบถ้าพูดแบบเร็วๆนี่ลิ้นพันเลยนะครับก็เดี๋ยวเลือกอันนี้ออกเลยนะครับเขาจะให้เราเลือกของที่ไม่ต้องการออกสองอันเนาะโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะหมดกี่เพชรนะครับจัดไปขอเก้าเพชรแล้วได้เลยนะครับเยี่ยมได้แพนด้าโอเคครั้งต่อไปยี่สิบเก้าเพชรนะครับของในเนี้ยผมมีหมดแล้วอะเหมือนผมจะมีหมดทุกอันแล้วนะยกเว้นรถสปอร์ตกับเคียวเนี่ยโอเคครั้งต่อไปหกสิบเก้าเพชรนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันใช้ทั้งหมดกี่เพชรนะเพชรผมมีอยู่ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับต่อไปเก้าสิบเก้าเฮ้ยโอ้โหครั้งต่อไปหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับสปอร์ตเอ้ายังข้ามมาได้กล่องนี้อีกทุกคนโอเคครั้งต่อไปสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับอันไหนก็ได้อ่ะยกเว้นอันเนี้ยโอเค พอทุกคนพอใจละ คือรถสปอร์ตผมไม่เอาแล้วกันนะครับผมคิดว่า คือมันไม่มีค่า stack อะทุกคนมันแค่เท่เฉยๆอะ อ่ะก็ใครอยากได้รถสปอร์ตก็ลองมาสุ่มนะผมคิดว่าถ้าผมสุ่มต่อน่าจะได้อันนี้นะครับ แล้วก็น่าจะได้รถสปอร์ตสุดท้ายผมคิดว่ามันเปลืองเพชรเกินไปอ่ะผมหมดไปทั้งหมดเจ็ดร้อยเพชรนะครับได้เคียวเนาะ ใครหมดเท่าไหร่นะครับก็ลองคอมเมนต์ไว้นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูเคียวกันนิดนึง โอเคอ่าเคียวเคียว อ่ะอันนี้ก็เป็นเคียวนะครับถือหน้าล็อบบี้ได้
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
นี่สวยอยู่นะ เอ๊ะไปดูในโซนฟรีสไตล์นิดนึงแล้วกันนะครับ ก็คือเหตุผลที่ผมไม่เอารถสปอร์ตมันไม่มีค่า stack ด้วยมันสวยอย่างเดียวผมก็เลยเอามันใช้คันอื่นดีกว่าคันอื่นมันมีค่า stack ด้วยนะครับแต่อันนี้มันไม่มีอ่ะผมคิดว่ามัน มันก็ <laughs> มันไม่มีอ่ะทุกคน เสียงฟันอ่ะเสียงฟันก็ปกติ เอฟเฟกต์ลวดลาย ถือวิ่ง อันนี้เป็น Free Fire Max นะครับผมเล่นใน Free Fire Max เนาะถ้าวิ่งมันก็จะเป็นอย่างนี้ อ่ะโอเคก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ ผมคิดว่ารถสปอร์ตอ่ะมัน มันไม่จำเป็นอ่ะทุกคนเพราะว่าปกติเราก็ไม่ค่อยได้ขี่รถเนาะมันแล้วแต่ผมสำหรับผมผมว่าผมไม่ค่อยได้ขี่นะ เนี่ยถ้าจะเป็นรถสปอร์ตผมคิดว่าเอาพวกที่มันมี stack เดียวเนี่ยเพิ่มความเร็วอะไรเงี้ย เห็นปะมัน โอเคสำหรับผมผมมีแค่คันสองคันนะอันนี้เร่งความเร็วสูงสุด ถ้าผมใช้คันนี้ดีกว่าโอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ไปให้ผมบ๊ายบายและเจอกันคลิปหน้านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับไปให้ผมบ๊ายบาย